JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ 701 การโจมตีเต็มรูปแบบ เหวินเหรินเจี้ยนหยินพูดเสียงดังว่า ดังนั้นเมื่อพวกเขาส่งผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าออกไปสิ่งเดียวที่เราทำได้คือเฝ้าดูพวกเขาไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เราแค่ถอนหายใจผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าของเราอยู่ที่ไหนในอาณาจักรหลานเฟิง แม่ทัพคนอื่นๆต่างก็เครียดและละอายใจ นั่นก็จริงนะผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าของอาณาจักรอื่นจะเข้าร่วมกองทัพและกลายเป็นแม่ทัพเสี่ยงชีวิตเพื่ออาณาจักรของตนเราต้องมีผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าของเรากลับมาในอาณาจักรของเราด้วย ข้าเชื่อว่าเรามีผู้ฝึกตนที่ยอดเยี่ยมไม่น้อยไปกว่าอาณาจักรเฉินแต่ผู้ชายพวกนั้นอยู่ที่ไหนล่ะ หากพวกเขาไม่ปรากฏตัวและไม่ต้องการเข้าร่วมกับเราเราจะถูกอาณาจักรเฉินปราบปรามตลอดไปหรือไม่ เราไม่ควรตำหนิพวกเขาท่านลุงเหวินเหรินชู่ชู่พูดอย่างสุภาพข้างๆเขาผู้ฝึกตนในอาณาจักรของเราหลายคนเต็มใจที่จะช่วยเหลืออย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะสามารถมาถึงที่นี่ได้ทันเวลาพวกเขาอาจจะยังไม่ดีเท่าในอาณาจักรเฉินโดยปกติแล้วผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าจะต่อสู้ด้วยตัวเองพวกเขาแทบจะไม่ได้ต่อสู้ในสนามรบเลย เป็นครั้งแรกที่อาณาจักรเฉินได้คัดเลือกผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าจำนวนมากเพื่อรับราชการกองทัพในรอบหลายพันปีข้าแน่ใจว่าแม้แต่ราชโองการที่เฉินซวนเทียนทำขึ้น100ฉบับก็ไม่สามารถพาคนเหล่านั้นเข้าร่วมในสงครามนี้ได้ เพื่อให้คนเหล่านั้นเต็มใจปฏิบัติตามคำสั่งและประพฤติตัวในกองทัพจะต้องมีผู้นำที่มีอำนาจ ผู้นำคนนี้ต้องมีอำนาจและให้เกียรติผู้อื่นยิ่งกว่านั้นเขาต้องรวยเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดและเขาต้องมีอำนาจเขาต้องเกี่ยวข้องกับอำนาจในศาลของพวกเขา เขาสามารถรับข้อมูลประจำตัวทางทหารสำหรับผู้ฝึกตนได้ในที่สุดผู้ฝึกตนเหล่านั้นควรจะรวมตัวกันมานานแล้วและรับคำสั่งจากใครบางคนก่อนที่พวกเขาจะเข้าร่วมสงครามครั้งนี้มิฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะทำงานร่วมกันได้ดีเหมือนพวกเขาเป็นกองทัพจริงๆสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขาก็คือพวกเขามีผู้ชายแบบนี้เหวินเหรินชู่ชู่ถอนหายใจแต่เราไม่มี เหวินเหรินเจี้ยนหยินขมวดคิ้วแล้วเขาก็เข้าใจอะไรบางอย่างเขาอุทานว่าเจ้าหมายถึง ราชาเฟิงแห่งหอหลิงเปาเป็นไปได้ไหมว่าราชาเฟิงก็เข้าร่วมในเรื่องนี้ด้วยหรือเขาวางแผนภารกิจให้กับผู้ฝึกตนของพวกเขา เข้าร่วมวางแผนงั้นเหรอเหวินเหรินชู่ชู่ยิ้มอย่างขมขื่น แค่ปรากฏตัวและวางแผนเกี่ยวกับเรื่องนั้นเหรอบางทีข้าไม่แน่ใจเหวินเหรินชู่ชู่ถอนหายใจ เหวินเหรินเจี้ยนหยินและแม่ทัพคนอื่นๆต่างก็ไม่เข้าใจเธอพวกเขามองเธออย่างงงๆรอให้เธออธิบาย ข้าควรกลับไปพักผ่อนเธอเพียงเพิกเฉยต่อพวกเขาแล้วหันหลังกลับแล้วจากไป เธอกำลังคิดอยู่เป็นเขาเหรอข้าควรจะไปตรวจสอบมันคืนนี้เธอไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมเธอจะพูดอะไรได้ล่ะราชาเฟิงคนนั้นอยู่ในยอดเขาเหล็กได้หรือไม่ เธอพูดแบบนั้นไม่ได้หากเธอพูดเช่นนั้นทหารคงเสียขวัญกำลังใจอย่างแน่นอน ปรมาจารย์ไปที่บินขึ้นไปบนท้องฟ้าและก้าวขึ้นสู่อาณาจักรบนคือตำนานในดินแดนหานหยางเขาชี้ว่าราชาเฟิงแห่งหอหลิงเปาเป็นคู่แข่งที่มีคุณสมบัติเพียงคนเดียวของเขานั่นทำให้ราชาเฟิงเป็นอีกตำนานในดินแดนหานหยาง มีข่าวเกี่ยวกับการที่ราชาเฟิงกวาดล้างสองนิกายที่ยิ่งใหญ่ของดินแดนหานหยางภายในหนึ่งวันนิกายใหญ่สองนิกายในสองสถานที่ซึ่งห่างไกลจากกันสาบสูญไปอย่างสิ้นเชิงภายในวันเดียวช่างเป็นพลังที่น่ากลัวจริงๆเขาไม่เคยหยุดอยู่ในใจของผู้คนเหวินเหรินชู่ชู่แน่ใจว่าเฟิงจือหลิงไม่ได้ทรงพลังขนาดนั้นแต่คนอื่นๆคิดว่าเขาเป็น ข่าวดังกล่าวได้รับการอนุมัติจากตระกูลขุนนางทั้งห้าแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ ค่ำคืนผ่านไป ในที่สุดเหวินเหรินชู่ชู่ก็ไม่ได้ไปหลังจากคิดอยู่นาน เธอมีข้อแก้ตัวที่สมบูรณ์แบบที่จะไม่เจอเขาฝ่ายของเธอเพิ่งประสบกับความสูญเสียถ้าเย่เซียวส่งหนิงปี้หลัวหรือเจ้าผิงเทียนไปลอบสังหารเหวินเหรินเจี้ยนหยินเธอก็ต้องอยู่ข้างๆแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาชีวิตรอดจากนักฆ่าสองคนนั้น อันที่จริงลึกๆในใจเธอเธอแค่ไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับผู้ชายคนนั้นอย่างไรถ้าผู้ชายคนนั้นคือเฟิงจือหลิงจริงๆเธอควรทำอย่างไรนั่นคือเหตุผลที่เธอล้มเลิกแผน ในเต็นท์เหวินเหรินเจี้ยนหยินและคนอื่นๆยังคงคุยกันว่าราชาเฟิงแห่งหอหลิงเปาเข้าร่วมการต่อสู้หรือไม่พวกเขาผ่านค่ำคืนที่ยากลำบากมาแล้ว ชื่อเสียงของมนุษย์ก็เหมือนเงาต้นไม้ไม่ว่าคนคนหนึ่งจะดีพอสำหรับชื่อเสียงของเขาหรือไม่ก็ตามชื่อเสียงก็คือชื่อเสียงเมื่อผู้คนเชื่อว่าใครบางคนมีพลังอย่างที่คิดมันไม่สำคัญว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่ก็ตามชื่อเสียงไม่สอดคล้องกับความจริงเสมอไป ตำนานเกี่ยวกับเฟิงจือหลิงนั้นช่างน่าปวดหัวจริงๆมันทำให้เขาน่ากลัวกว่าที่ควรจะเป็นมาก วันรุ่งขึ้นเมื่อพระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้น คนของเหวินเหรินเจี้ยนหยินเริ่มเคลื่อนไหว เราไม่สามารถอยู่เฉยๆรอได้พวกชนชั้นสูงของพวกเขาดีเกินไปใครๆก็เอาชนะพวกเราได้เป็นร้อยคนอย่างไรก็ตามไม่มีมนุษย์คนใดสามารถต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดไปเรามีทหารมากกว่าพวกเขามากเราไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ปกป้องพวกเราเองช่างน่าละอายจริงๆเราต้องโจมตีและริเริ่มขัดขวางแผนการของพวกเขาและทำให้พวกเขาต้องป้องกันในสถานการณ์เชิงลบ ทหาร 200,000 คนในกลุ่มเรามาตั้งรูปแบบการโจมตีแบบคลื่นกันเถอะครอบคลุมทุกจุดอย่าเน้นที่จุดใดๆโจมตีต่อไปจนกว่าเราจะทำลายยอดเขาเหล็กส่งทีมชาย 100,000 คนออกไปตัดต้นไม้และสร้างบันไดเพิ่มจัดหาบันไดให้ทีมอื่นต่อไป 1,400,000 คนแบ่งออกเป็น7ทีมทีมแล้วทีมเล่าเราโจมตีต่อไปผลัดกันข้าต้องการที่จะโค่นยอดเขาเหล็กภายใน3วันจับเย่เซียวและเดินขบวนไปยังเมืองเฉินซิง เหวินเหรินเจี้ยนหยินออกคำสั่งของเขานั่นเป็นคำสั่งที่เสี่ยงและโหดร้ายในชีวิตของเขานี่เป็นครั้งแรกที่เขาออกคำสั่งแบบนี้เขาจะไม่มีวันให้อีกในอนาคตเช่นกัน ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย เหตุผลนั้นง่ายสถานการณ์ปัจจุบันในสนามรบทำให้เขาบ้าคลั่งเขาจะต้องบ้าแน่ๆสงครามกำลังเข้าสู่ช่วงที่ดีสำหรับอาณาจักรเฉินดูเหมือนว่าทั้งโลกจะเป็นศัตรูของพวกเขาแต่จริงๆแล้วพวกเขาก็ผ่านพ้นวิกฤตไปได้อย่างปลอดภัยโอกาสเดียวที่จะเอาชนะอาณาจักรเฉินได้อยู่ที่ยอดเขาเหล็กในตอนนี้ หมาป่าทุ่งหญ้ากำลังต่อสู้กับซูติงกัวมันเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากเมื่อดำเนินไปในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็จะหมดแรงซูติงกัวอาจไม่สามารถเอาชนะหมาป่าทุ่งหญ้าได้แต่หมาป่าทุ่งหญ้าก็ไม่สามารถทะลุแนวรับได้เช่นกัน นั่นคือความจริง ตอนที่702มุมมองที่แตกต่าง แม่ทัพหลานทำหน้าที่ปกป้องทางใต้ได้ดีชาวทุ่งหญ้าถูกกวาดล้างทางตอนเหนือทั้งสี่ด้านของอาณาจักรเฉินมีเพียงด้านเดียวเท่านั้นที่ตกอยู่ในอันตราย อาณาจักรหลานเฟิงเป็นความหวังเดียว หากพวกเขาไม่สามารถโค่นยอดเขาเหล็กก่อนที่เย่หนานเทียนจะมาและไปที่เมืองเฉินซิงได้โดยตรงพวกเขาจะล้มเหลวหลังจากทำทุกสิ่งเสร็จแล้ว ทั้งอาณาจักรของพวกเขาใช้เวลามากมายในการเตรียมตัวสำหรับสงครามครั้งนี้อย่างไรก็ตามหากพวกเขาพ่ายแพ้ในการต่อสู้ในที่สุดพวกเขาก็จะต้องรับความอับอายตลอดไปเพราะพวกเขาคือผู้ที่ต้องการสิ่งนี้อย่างมาก อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ข้อกังวลที่ใหญ่ที่สุดของเหวินเหรินเจี้ยนหยินเขาอยากจะเสียสละตัวเองเพื่อทำสงครามในที่สุด ปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับเขาก็คือพวกทุ่งหญ้าถูกกวาดล้างไปหมดแล้วอีกหลายทศวรรษข้างหน้าอาณาจักรเฉินจะปราศจากความเครียดจากทางเหนือโดยสิ้นเชิงกล่าวอีกในหนึ่งกองทัพทางเหนือของเย่หนานเทียนสามารถไปด้านอื่นได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอาณาจักรเฉินมีกองทัพที่อยู่ยงคงกระพันและมีเงินมากมายสำหรับปฏิบัติการทางทหารมันคงจะง่ายสำหรับพวกเขาที่จะพิชิตโลกทั้งใบ หากเขาไม่คว้าโอกาสและทำลายอาณาจักรเฉินในครั้งนี้อาณาจักรเฉินจะใช้เวลาไม่นานในการทำลายอาณาจักรหลานเฟิง เขาต้องทำสิ่งนี้เพื่อเขาเพื่ออาณาจักรชาติและเพื่อประชาชนของเขานั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องคลั่งไคล้เรื่องนี้ หากเขาสามารถทำลายยอดเขาเหล็กได้เขาจะมีอนาคตที่สดใสให้กับอาณาจักรของเขาการต่อสู้อันโหดร้ายเริ่มต้นขึ้นตามคำสั่งของเขา ในความเป็นจริงเขาต้องการจัดคนของเขาทั้งหมดให้โจมตียอดเขาเหล็กและโค่นมันลงทันทีและตลอดไปอย่างไรก็ตามเขาต้องทำรูปแบบคลื่นนี้ผลัดกันโจมตียอดเขาเหล็กไม่ใช่หอคอยขนาดเล็กมี3ด้านที่เขาสามารถโจมตีได้อย่างไรก็ตามทหาร 200,000 คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นจะเติมเต็มพื้นที่ ถ้าเขาส่งคนมารวมตัวกันมากขึ้นในคราวเดียวคนของเขาก็จะรวมตัวกันและกลายเป็นเป้าหมายที่ง่ายดายสำหรับนักธนู เย่เซียวกำลังเฝ้าดูศัตรูที่โจมตีคลื่นลูกแล้วลูกเล่าเขาตกใจมากอย่างไรก็ตามเขาไม่แปลกใจกับการโจมตีอันน่าสยดสยองนี้ในความเป็นจริง พลังวิญญาณรวบรวมอยู่ในอากาศและพื้นที่ไร้ขอบเขตดูดซับมันทั้งหมดพลังงานเป็นเหมือนแม่น้ำที่ไหลสู่มหาสมหาสุมลัดไหลเข้าสู่ไข่ลวดลายบนเปลือกไข่เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆภูเขาแม่น้ำดวงดาวสัตว์ต่างๆมีภาพปรากฏบนเปลือกหอย มีแสงดาวอยู่บนเปลือกหอยด้วยสิ่งเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นว่าพี่ไข่เติบโตขึ้นจริงๆแล้วพี่ไข่ก็ใกล้จะฟักเป็นตัวแล้ว มันชัดเจนต้องการเพียงการต่อสู้เพิ่มเติมเท่านั้นอย่างไรก็ตามเย่เซียวไม่รู้สึกพอใจกับเรื่องนี้เลย มันต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อเลี้ยงมันชีวิตของคนบริสุทธิ์ คนของอาณาจักรเฉินหรือคนของอาณาจักรหลานเฟิงพวกเขาต่างก็เป็นนักรบที่มีความรู้สึกอย่างไรก็ตามวิญญาณของพวกเขากลับกลายเป็นพลังนี้ซึ่งเหมือนกับผักกาดขาวราคาถูกที่ถูกละทิ้งและเก็บรวบรวม ไม่พวกมันไม่ได้มีค่าเท่ากับกะหล่ำปลีด้วยซ้ำพวกเขามีอิสระที่จะเสียเย่เซียวไม่สามารถเข้าใจมันได้ทำไม เหตุใดอาณาจักรจึงต้องทำลายล้างกันไม่ว่าจะยากแค่ไหนพวกเขาก็กระตือรือร้นที่จะสังหารพระราชาองค์อื่นมากพวกเขาจะรอดพ้นวันที่พวกเขาถูกฝังอยู่ในฝุ่นผงหลายทศวรรษต่อมาโดยการสังหารอาณาจักรอื่นได้หรือไม่และไม่ว่าพวกเขาจะพยายามรวบรวมอาณาจักรของตนอย่างหนักแค่ไหนมันก็จะล่มสลายในอนาคตไม่ช้าก็เร็ว ประวัติศาสตร์ดำเนินต่อไปในขณะที่อาณาจักรล่มสลายและล่มสลายลงเรื่อยๆแม่ทัพเหล่านั้นในการรบอาจมีเหตุผลที่ดีกว่าพวกเขาต้องการที่จะเป็นที่จดจำเพราะชัยชนะอันแสนวิเศษที่พวกเขามีอย่างไรก็ตามมันมีประโยชน์อะไรสำหรับทหารบ้างพวกเขาไร้เดียงสามาก ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ทุกคนก็แค่อยู่บ้านและนอนจนกว่าโลกจะแตกแล้วไงล่ะแค่อุ้มภรรยาและลูกๆไว้อย่ากังวลเรื่องหาเงินอย่าออกไปทำงานเลยซ่งจือเยาะเย้ย เจ้าคิดว่าข้าคิดผิดเหรอเย่เซียวรู้สึกตกใจ เขาเชื่อว่าเขาพูดถูกหากไม่มีสงครามในโลกผู้คนก็จะอยู่อย่างสงบสุขและโลกก็จะดีขึ้น แน่นอนเจ้าคิดผิดเจ้าแค่ไม่สมเหตุสมผลเลยซ่งจือถมน้ำลายและมองไปที่เย่เซียวดูสิเจ้ายังเด็กอยู่ข้าไม่รู้ว่าเจ้าไปเอาความคิดโง่ๆพวกนี้มาจากไหนเจ้ากำลังดูทั้งหมดนี้จากมุมมองของเทพเจ้าล้วนๆเหมือนพวกเราทุกคนเป็นมด ความคิดของเจ้ามุมมองของเจ้าและจิตใจของเจ้าล้วนโง่เขลาเหมือนกัน เจ้าเป็นลูกชายของเย่หนานเทียนอย่างแท้จริงเมื่อพ่อของเจ้าเพิ่งมาถึงดินแดนหานหยางเขาก็คิดแบบเดียวกันหลังจากอยู่ที่นี่เพื่อทั้งหมดนี้หลายปีในที่สุดเขาก็เข้าใจมัน เจ้าเด็กเอ๋ยเจ้าเป็นเพียงเด็กไร้เดียงสา สำหรับเจ้าสิ่งที่พวกเขาต่อสู้เพื่อทุกสิ่งที่พวกเขาเต็มใจเสียสละเพื่อสิ่งนั้นไม่มีความหมายอะไรเลยทำไมเจ้าถึงมีความคิดแบบนั้นล่ะข้าคิดว่าเจ้ากำลังทำให้ตัวเองสูงเกินไป เจ้าเห็นสิ่งนี้ในมุมมองที่สูงส่งอย่างน่าละอาย เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครหืมเจ้าคิดว่าเจ้ากำลังตัดสินใครอยู่ผู้คนมีตำแหน่งต่างกันใช้ชีวิตต่างกันแล้วจะเอาพวกเขามาจุดเดียวกันได้อย่างไร อย่าโกรธนะข้าขอถามเจ้าหน่อยสิเจ้าทำงานหนักเจ้าฝึกฝนเจ้าต่อสู้เจ้าฉกรรจ์เจ้าทำอะไรเพื่ออะไรเจ้าต้องการอะไรก่อนอื่นดูสิลองคิดดูสิอะไรทำให้เจ้าแตกต่างจากผู้ชายที่เจ้าพูดถึงลึกๆในตัวเจ้าเจ้าแตกต่างขนาดนั้นจริงหรือ ซ่งจือเยาะเย้ยที่เย่เซียวเจ้าฉลาดพอที่จะรู้ว่าในสายตาของเทพเจ้าเหล่านั้นในอาณาจักรมนุษย์บนสวรรค์ตัวไม่ใช่ยิ่งใหญ่เหล่านั้นในอาณาจักรชิงหยุนไม่มีความหมายอะไรเลยไม่ว่าพวกเขาจะทำงานหนักแค่ไหนหากพวกเขาทำไม่ได้ทลายขอบเขตของอาณาจักรชิงหยุนพวกมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่อยู่ใต้ฝุ่น เย่เซียวยังคงเงียบทันใดนั้นเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าถูกต้องข้าถือว่าตัวเองสูงเกินไปข้าตัดสินคนอื่นโดยไม่สนใจความจริงแบบเดียวกันเกี่ยวกับตัวเองข้าไร้เดียงสาและยังเด็ก เขาเริ่มเข้าใจในที่สุดทุกอย่างก็สดใสในใจของเขามุมมองที่แตกต่างกันทำให้เกิดมุมมองที่แตกต่างกันในสิ่งเดียวกัน ทองคำ100เหรียญทองอาจหมายถึงชีวิตของขอทานแต่อาจไม่มากสำหรับคนธรรมดาโดยรวมแล้วก็ยังดีกว่าไม่มีเลยสำหรับคนรวยมันไม่ใช่อะไรเลย พวกเขามีมุมมองที่แตกต่างกันนั่นคือเหตุผล เย่เซียวเพิกเฉยต่อมุมมองของคนอื่นอย่างโง่เขลาและเขาก็ตัดสินตามมุมมองของตัวเองเท่านั้น ตอนที่703เย่เซียวงั้นเหรอ ผู้ชายทุกคนมีความทะเยอทะยานผู้ชายที่ไม่มีความทะเยอทะยานเหรอเป็นไปไม่ได้อย่าพูดถึงนักบุญผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้นให้ข้าฟังตอนนี้เลยแม้แต่นักบุญในตำนานก็ยังมีความทะเยอทะยานซ่งจือพูดอย่างสุภาพว่ามีคนอยากอยู่ยงคงกระพันบางคนอยากเป็นอมตะบางคนอยากรวยบางคนต้องการอำนาจแม้แต่นักบุญก็ยังมีความทะเยอทะยานพวกเขาต้องการให้ชื่อของพวกเขาจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ส่งต่อชื่อเสียงของพวกเขา แม่ทัพผู้มีความสามารถต้องการขยายอาณาเขตสำหรับอาณาจักรของพวกเขาและทิ้งชื่อของพวกเขาไว้ในบันทึกประวัติศาสตร์คนทรรมดาต้องการได้รับการเลื่อนตำแหน่งแต่งงานกับหญิงสาวสวยและให้กำเนิดลูกชายทหารเพียงต้องการได้รับเงินและอาหารครอบครัวของพวกเขาหรืออาจจะโชคดีที่ได้อยู่ในกลุ่มแม่ทัพในอนาคต ทุกคนต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ซ่งจือกล่าวว่าข้าจะพูดเหมือนกัน ผู้ชายในตำแหน่งต่างๆก็มีมุมมองที่แตกต่างกันเมื่อทหารเป็นแม่ทัพเขาจะต้องการมากกว่าแค่เลี้ยงครอบครัวเขาจะต้องการเลื่อนยศและได้รับเงินมากขึ้น เขาจะต้องการอำนาจปกครองกองทัพแต่เมื่อได้เป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ก็มีจุดหมายที่ต้องไล่ล่าเขาจะต้องการชื่อเสียงและถูกจดจำในอนาคต บางครั้งเจ้าต้องอยู่ในฐานะที่สามารถตัดสินบางสิ่งบางอย่างได้ขอทานไม่สามารถแม้แต่จะกินถ้าเขาพูดถึงการรับใช้อาณาจักรและสร้างโลกที่ดีกว่าให้กับผู้คน แม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ผู้คนก็จะหยอกล้อเขาเจ้าต้องการอะไรเพื่อทำให้โลกนี้ดีขึ้นในเมื่อเจ้าแทบจะหายใจไม่ออก เป้าหมายแสดงความทะเยอทะยานที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงของมนุษย์ชีวิตอาจจะน่าเบื่อสำหรับคนธรรมดาแต่ชีวิตเช่นนั้นเป็นความฝันของคนขอทานคนรวยไม่ได้คิดอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับชีวิตที่ร่ำรวยของพวกเขาแต่คนธรรมดาโหยหามัน เจ้าหน้าที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งสูงๆในสังคมนั่นคือสิ่งที่คนรวยและนักปราชญ์ต้องการจริงๆเจ้าหน้าที่ผู้มีอิทธิพลบางคนในราชสำนักกำลังดำเนินชีวิตตามความฝันของผู้ที่กระหายอำนาจมีแบบนี้อีกเยอะความทะเยอทะยานขับเคลื่อนโลกเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่มนุษยชาติมี เมื่อชายคนหนึ่งกลายเป็นข้าราชการเล็กๆในที่แห่งหนึ่งเขาอาจได้รับสินบนเมื่อไต่ขึ้นไปถึงตำแหน่งหนึ่งเขาบอกว่าเขามีอำนาจน้อยกว่าพระราชาเองเท่านั้นเขาจะคิดหาเงินด้วยซ้ำหรือเปล่าหรือทำเพื่อการเปลี่ยนแปลง เขาเยาะเย้ยแล้วไงล่ะเจ้าจะคิดถึงข้าเหมือนที่พ่อคิดไหมเขามักจะบอกว่าทฤษฎีของข้าสุดโต่ง เย่เซียวหัวเราะข้าจะไม่ทำเจ้ามีความคิดสุดโต่งแต่เจ้าพูดถูกข้าเชื่อว่าพ่อของข้าคงไม่บอกว่าเจ้าผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซ่งจือหัวเราะเขามีความสุขเขาแกว่งดาบของเขาอย่างไม่ได้ตั้งใจและทหารกว่า10คนของอาณาจักรหลานเฟิงก็ถูกกระแทกออกจากกำแพงเขาพูดต่อว่าผู้ฝึกตนอย่างพวกเราก็มีความทะเยอทะยานเช่นกันอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราต้องการผู้คนในดินแดนหานหยางจะไม่เข้าใจ ในความเป็นจริง สำหรับผู้ชายในอาณาจักรมนุษย์บนสวรรค์สิ่งที่เราต้องการก็แค่ไม่มีอะไรเลย ในสายตาของพวกเขาบรรดาผู้ที่มาถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรชิงหยุนเช่นสู้ตานหรูส่วนปิงและราชาเซียวไม่ว่าพวกเขาจะมหัศจรรย์แค่ไหนในอาณาจักรชิงหยุนพวกเขาก็อ่อนแอในสายตาของพวกเขาตัวเลขเหล่านี้แค่ละเล่นทำตัวเหมือนพวกเขาเป็นผู้พิชิตด้วยความสามารถอันห่วยแตกนั่นเป็นการเมินเฉยที่หยิ่งผยองสำหรับผู้ชายในอาณาจักรมนุษย์บนสวรรค์ ลองคิดดูสิเจ้าไม่เหมือนคนพวกนั้นที่อยู่สูงในอาณาจักรมนุษย์บนสวรรค์เหรอซ่งจือกล่าวต่อ เย่เซียวรู้สึกตกใจอย่างไรก็ตามดูเหมือนเขาจะไม่สนใจคำพูดยาวๆมากนักเขาพูดว่าสู้ตานหรูส่วนปิงพวกเขาทั้งคู่เป็นผู้หญิงเหรอราชาเซียวนั่นคือใคร เย่เซียวถามในขณะที่รู้คำตอบ ซ่งจือฮัมพึมพำใช่แล้วผู้หญิงแล้วไงล่ะผู้หญิงไม่สามารถเป็นผู้ปลูกฝังที่เหนือกว่าได้เหรอสู้ตานหรูและส่วนปิงพวกเขาทั้งคู่เป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรชิงหยุนราชาเซียวชื่อของเขาก็คือเย่เซียวเช่นเดียวกับเจ้า เย่เซียวพูดด้วยเสียงต่ำราชาเซียวเย่เซียว ซ่งจือหลับตาลงครึ่งหนึ่งแค่นั้นแหละราชาเซียวเย่เซียวมันทำให้เจ้ารู้สึกภูมิใจหรือเปล่าก็เมื่อเทียบกับเขาแล้วเจ้าอ่อนแอกว่ามดเขาสามารถฆ่าเจ้าด้วยการเป่าเขาสามารถฆ่าเจ้าด้วยการผายลม เย่เซียวดีใจที่ได้ยินเช่นนั้นจริงเหรอเขาเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ซ่งจือกลอกตาตอนนี้เขาพูดไม่ออกเล็กน้อยแน่นอนราชาเซียวเป็นคนดีไม่เหมือนเจ้าหยิ่งโง่เจ้าคิดอะไรอยู่ ใบหน้าของเย่เซียวกระตุกและเขาพูดว่าบัดซบเขาไม่สามารถช่วยได้ ตกลงตอนนี้ข้าควรจะพูดอะไรโอ้มีเย่เซียวอีกคนในอาณาจักรชิงหยุนเขาพึมพำ ฮึมราชาเซียวครองโลกเขาฉลาดหล่อเหลากล้าหาญแข็งแกร่งและมีน้ำใจเขาอยู่ยงคงกระพันเจ้าจะไม่มีวันเทียบเคียงเขาได้ ซ่งจือดูน่าชื่นชมในปีนั้นราชาเซียวเดินทางคนเดียวด้วยดาบเล่มเดียวในอาณาจักรชิงหยุนเขาฆ่าคนชั่วร้ายและช่วยเหลือคนดีเขาเป็นคนตามอำเภอใจและเขาฆ่าคนไปมากมายแต่เขาไม่เคยทำอะไรเลวทรามเลยเขาแค่ฆ่าคนที่เขาต้องฆ่า ราชาเซียวเย่เซียวเป็นวีรบุรุษจริงๆเขาดูเหมือนทั้งชอบธรรมและชั่วร้ายผู้คนต่างยกย่องเขาและดูด่าเขาแม้แต่ศัตรูของเขาก็ไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์บุคลิกของเขาเลย ซ่งจือดูตื่นเต้นมากที่ได้พูดถึงราชาเซียวอย่างไรก็ตามท้ายที่สุดเขาก็ถอนหายใจน่าเสียดายวีรบุรุษเช่นนั้นตายไปโดยไม่เหลือร่างเลย เขาตายแล้วเหรอปราชาเซียวตายแล้วเหรอเขาเป็นวีรบุรุษที่อยู่ยงคงกระพันไม่ใช่เหรอเขาตายได้ยังไงเย่เซียวถาม เขารู้แน่ชัดว่าเขาตายอย่างไรซ่งจือไม่ควรรู้และเย่หนานเทียนก็ไม่ควรรู้พวกเขาทั้งสองอยู่ห่างจากอาณาจักรชิงหยุนมาหลายปีแล้วทำไมพวกเขาถึงรู้การตายของเย่เซียว ซ่งจือกลั้นหายใจและพูดว่าคนของตระกูลเย่ในอาณาจักรชิงหยุนลงมาและเราได้พูดคุยกันพวกเขากล่าวถึงวิธีที่ราชาเซียวตกหลุมพรางและถูกตามล่าโดยกลุ่มเหล่านั้นเขาเสียชีวิตร่างที่กล้าหาญดังกล่าวเสียชีวิตแผนการชั่วช้าช่างน่าเสียดายจริงๆเย่เซียวถามว่าลุงซ่ง มีชายผู้มีชื่อเสียงเย่เซียวแล้วทำไมข้าถึงชื่อเย่เซียวด้วยล่ะ พ่อของข้าบูชาเซียวราชาหรือเปล่า เย่เซียวมีคำถามนี้อยู่ในใจเป็นเวลานานเย่หนานเทียนมาจากอาณาจักรชิงหยุนเขารู้อย่างแน่นอนเกี่ยวกับราชาเซียวบุคคลที่น่าตกตะลึงระดับโลกในอาณาจักรชิงหยุนทำไมเขาถึงตั้งชื่อลูกชายของเขาเองว่าเย่เซียวนั่นมันแปลกจริงๆตอนที่704ความคิดที่น่ารังเกียจ ซ่งจือดูแปลกๆในทันใดเขากล่าวว่าข้าก็ไม่ทราบเหตุผลเช่นกันข้าชื่นชมราชาเซียว 120% อันที่จริงพ่อของเจ้าไม่ได้เศร้าใจกับการเสียชีวิตของราชาเซียวมากนัก เมื่อเจ้าเกิดเขาต้องการที่จะตั้งชื่อเจ้าว่าเย่เซียวไม่ใช่เซียวคำเดียวกันแต่เซียวที่เป็นแปลว่าเมฆข้าไม่รู้ว่าทำไมมันถึงกลายเป็นชื่อที่เจ้ามีตอนนี้บางทีเขาอาจจะอยากให้เจ้าเป็นผู้ชายที่ยิ่งใหญ่เหมือนราชาเซียวที่ทำให้โลกตกตะลึงท่องเที่ยวไปในจักรวาล เย่เซียวไม่ได้สนใจคำถามนี้อย่างไรก็ตามเขายังคงคิดว่าต้องมีเหตุผลในเรื่องนี้เย่หนานเทียนรู้ว่ามีชายคนหนึ่งชื่อเย่เซียวแต่เขายังคงยืนกรานที่จะตั้งชื่อลูกชายของเขาเองด้วยชื่อเดียวกันเย่เซียวเชื่อว่าเขามีเหตุผลพิเศษสำหรับเรื่องนั้น เรื่องแบบนี้ก็ควรจะงดเว้นเสียทีการโจมตีของอาณาจักรหลานเฟิงจบลงด้วยเสียงตะโกนนี่เป็นการโจมตีครั้งที่9ของวัน มันจบลงชั่วคราวและมันจะกลับมาอีกครั้งการโจมตีทุกครั้งมีพลังเต็มที่เหมือนพายุ เย่เซียวให้คนของเขานำถังออกมาและเริ่มต้มน้ำในถังเขาโยนยาลูกกร2 เม็ดลงในถังแต่ละถังผู้บาดเจ็บจะดื่มน้ำ1 ชามแล้วจึงไปพักผ่อน เย่เซียวรวยแต่เขาไม่สามารถใช้จ่ายมากไปกว่านี้ได้ผู้ที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่เพียงเหนื่อยเท่านั้นก็ต้องผลัดกันพัก มีเพียงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเท่านั้นที่มีโอกาสดื่มน้ำยาลูกกรถ้าทุกคนดื่มน้ำได้อย่างอิสระเย่เซียวจะใช้ทุกยาลูกกรที่เหลือ ในอีกด้านหนึ่งเหวินเหรินเจี้ยนหยินกำลังมองไปที่ยอดเขาเหล็กเขากำลังถือกล้องสองตาเขาดูสับสน พวกเขาถูกโจมตีบ่อยมากแต่มันไม่รู้สึกใช่ไหมเขาขมวดคิ้ว มันรู้สึกแปลกๆแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแม่ทัพที่มีหนวดเคราใหญ่ก็สับสนเช่นกันส่วนเหวินเหรินชู่ชู่ยืนข้างๆสวมชุดสูทสีขาวเธอเงียบหายไปในความคิด การต่อสู้ดำเนินไปเป็นเวลานานเห็นได้ชัดว่ามันผิดมันแปลกมากอย่างไรก็ตามเธอไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทหาร 200,000 คนพร้อมกันเราโจมตีไปแล้ว9 ครั้งพวกเขาควรจะเหนื่อยหมดแรงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นคนเหล็กก็ตามแต่ทหารของพวกเขาบนกำแพงทำไมพวกเขาถึงยังดูร้ายและแข็งแกร่งขนาดนี้พวกเขาไม่รู้สึกเหนื่อยเลยเหรอนี่มันเป็นไปไม่ได้มันไม่จริงหรอก เราต่อสู้กับอาณาจักรเฉินมาหลายร้อยปีแล้วเราเคยเห็นกองทัพเช่นนี้ในอาณาจักรเฉินตั้งแต่เมื่อไหร่เหวินเหรินเจี้ยนหยินขมวดคิ้วและพูดว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาแน่ๆเหวินเหรินชู่ชู่ขมวดคิ้วเธอพูดว่าข้าคุ้นเคยกับผู้ชายบางคนที่อยู่เคียงข้างพวกเขาพวกเขาได้รับความเสียหายอย่างแน่นอนในการโจมตีครั้งก่อนแต่หลังจากการโจมตีอีก2 ระลอกพวกเขาก็ปีนขึ้นไปบนกำแพงอีกครั้งข้าไม่เห็นบาดแผลด้วยซ้ำกับพวกเขาพวกเขาจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นหลังจากนั้น จริงสิถูกต้องแม่ทัพคนหนึ่งถือกล้องส่องทางไกลและพยักหน้าทหารของพวกเขาด้วยพวกเขาได้รับบาดเจ็บแต่ก็ออกมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใบหน้าของเหวินเหรินเจี้ยนหยินเปลี่ยนเป็นสีเข้ม ข้าเกรงว่าราชาเฟิงจะเข้าร่วมสงครามครั้งนี้นั่นเป็นเรื่องจริงเหวินเหรินเจี้ยนหยินกล่าวว่าข้าเชื่อว่ามีเพียงราชาเฟิงแห่งหอหลิงเปาเท่านั้นที่มียาลูกกรตันที่สามารถใช้ได้เช่นนั้นเขาอาจจะใช้ยาลูกกรที่ดีกว่าที่เราจินตนาการได้มาก ถูกต้องมีเพียงราชาเฟิงเท่านั้นที่ทำได้เหวินเหรินชู่ชู่ดูมืดมนเธอกล่าวว่าทหารที่ได้รับบาดเจ็บตราบใดที่พวกเขายังหายใจอยู่เขาสามารถพาพวกเขากลับมาฟื้นตัวได้เต็มที่แม้กระทั่งเสริมกำลังพวกเขาด้วยยาลูกกรของเขามีเพียงเขาเท่านั้นที่มียาลูกกรมากมายเช่นนั้นเพื่อสนับสนุนกองทัพของพวกเขา แม่ทัพคนอื่นๆต่างหวาดกลัวกันหมดมันหมายความว่าเรากำลังต่อสู้กับกองทัพที่ไม่มีวันตายเหรอนั่น เราจะชนะได้อย่างไรราชาเฟิงไม่ปรากฏตัวในการต่อสู้ด้วยซ้ำเขาแค่ให้เม็ดยาแก่ทหารของเขาต่อไปแล้วเราจะถูกลากออกไป พวกเขามองหน้ากันและไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้ ไม่ว่าเราจะสร้างความเสียหายให้กับคนของพวกเขาอย่างไรตราบใดที่พวกเขายังคงหายใจอยู่พวกเขาก็จะกลับมาสมบูรณ์แบบอีกครั้งในเวลาอันสั้นพวกเขาสามารถต่อสู้กับเราได้ต่อไปโดยไม่สูญเสียพลังงาน ดูสิว่าเราทำงานหนักแค่ไหนเพื่อทำร้ายพวกเขาหลังจากที่เราหมดแรงต่อสู้กับพวกมันแล้วพวกมันก็ลุกขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งอีกครั้ง สิ่งเดียวที่จะเกิดขึ้นกับเราคือเราถูกฆ่าหากสิ่งนี้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไม่ต้องพูดถึงทหาร1 ล้านคนแม้แต่10 ล้านคนก็ต้องตายไป ความจริงมันโหดร้ายเราควรทำอย่างไรเพื่อจัดการกับเรื่องนี้พวกเขาไม่สามารถคิดอะไรที่เป็นประโยชน์ได้เลย สิ่งเดียวที่เราทำได้คือส่งใครสักคนไปลอบสังหารราชาเฟิงแทนพวกเขา มันจะแก้ปัญหาทั้งหมดได้แม่ทัพคนหนึ่งได้เสนอแนะเช่นนั้นหลังจากจมอยู่กับความคิดอยู่นาน ดีเขาพูดถูกหากพวกเขาสามารถฆ่าราชาเฟิงเช่นนั้นได้ทุกปัญหาก็จะคลี่คลายอย่างไรก็ตามเมื่อเขาทำตามคำแนะนำเสร็จคนอื่นๆก็มองเขาเหมือนมองคนโง่ เขาคงจะบ้าไปแล้วเขาเป็นบ้าไม่อย่างนั้นเขาจะเสนอข้อเสนอแนะที่มหัศจรรย์เช่นนี้ได้อย่างไร อะไรนะทำไมมองข้าแบบนั้นล่ะแม่ทัพรู้สึกสับสนข้าคิดว่ามันเป็นวิธีการที่ดี เจ้าเก่งจริงๆเจ้ามีไอเดียแย่ๆแบบนี้ได้ยังไงแม่ทัพอีกคนหนึ่งเยาะเย้ยเราไม่ต้องสนใจข้อเท็จจริงที่ว่าจักรพรรดิเฟิงมีความตั้งใจที่จะตอบโต้อย่างแรงกล้าลองคิดดูสิคนเหล่านั้นที่เสนอเงินก้อนโตเพื่อเอารางวัลไปเป็นพันล้าน แต่พวกเขาทั้งหมดก็ตายเพราะเฟิงจือหลิงจ่ายเงินมหาศาลโชคลาภที่จะแก้แค้นนักฆ่าจากทั่วโลกไปฆ่าเพื่อเขา สมมติว่ามันสามารถเพิกเฉยได้เขาเป็นคู่แข่งที่รู้จักกับปรมาจารย์ไปจำได้ไหมใครสามารถฆ่าเขาได้สองนิกายที่ยิ่งใหญ่ต้องการฆ่าเขาแล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนแล้วพวกเขาถูกกวาดล้างภายใน1 วันภูเขาได้รับพัดออกไปและเขายังสร้างทะเลสาบอีกด้วย บอกมาเถอะเราจะส่งใครไปทำสิ่งนี้ใครฆ่าเขาได้หรือเราจะส่งคนไปเอาชีวิตเขาสักกี่คนชีวิตของเทพผู้เดินได้ อย่าลืมหนิงปี้หลัวเจ้าผิงเทียนและหลิวชางจุนเราไม่มีชายสักคนเดียวที่เก่งเท่าหนิงปี้หลัวอยู่ข้างๆเราเจ้าอยากจะลอบสังหารราชาเฟิงจริงๆหรือเจ้าเสียสติไปแล้วเหรอ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ